เห็นไหมเห็นไหม ว้าว อยากนั่งจังเลย อยากนั่งจังเลย หมึกสด หั่นกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่นั่งอย่างนี้ก็มันเหมือนกันเนาะ อยากจะดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะ คงจะสวยน่าดูเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ สำหรับไฟที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ตรงพื้นตรงชายหาดเนาะก็เจ้าของเก้าอี้นี่แหละครับท่านผู้ชมก็เอา
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว
ครับตรงนี้เบาแจ็คก็มีโอกาสได้มาจอมเทียนนะครับก็เป็นอาหารหน้าตาเป็นแบบนี้เบาแจ็คเพิ่งจะมาเห็นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ มันอย่างมาดูและเยอะแยะจะอี้ไปหมดนี่ครับท่านผู้ชม กลายเป็นไอ้อย่างเนี้ย เมื่อก่อนเบาแจ็คเคยมานั่งที่แถวๆนี้โล่งๆเนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารขายของกันหมดไปแล้ว พอนี่กะ พ่อค้าแม่ค้าเก้าอี้นี้คือนั่งครั้งโต๊ะละ80 บาทใช่ไหม
ชุดหนึ่งอ่ะมีสี่ตัว
ชุดหนึ่งถ้าไม่นั่งถ้า นั่งก็ต้องเสียแล้วใช่ไหม 80ทุกโต๊ะเลยเหรอ
ใช่ บางร้านก็60บางร้านแต่ 70
อ๋อมันแล้วแต่บางร้านใช่ไหม
อืม
โอ้โห มันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว
แล้วร้านค้านี่คือมาจองทุกวันทุกวันเหรอ
อืมมาจอง
ต้องมาจองใช่ไหมว่ามาขายเงี้ย
ใช่
คือมา
มาก่อนได้ก่อนเขาไม่ให้จอง
อ๋อใครมาก่อนได้ก่อน
ไม่ได้เสียตังค์นะ
แต่ เอาไม่ได้เสียสตังค์ด้วยเหรอ
ไม่เสีย
โอ้โห
ใครมาได้ก่อนก็ได้ก่อนเลย เราไม่ม
คิ
ี
ดได้จะใดเนี่ย
ใครมาก่อนได้ก่อน
แต่ นั่นมันแบบวุ่นวะวุ่นวายเหรอนี่หาที่จอดรถก็ยากใบยากง่าว เน้นรับฝากเลยยัง
ยังไม่รับฝาก
ไม่รับฝากครับรถ โอ้โห
อย่างนี้แหละเนี่ย
เนี่ยครับท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแบบนี้ครับใครจะมานะครับก็ต้องหาที่จอดรถกันเองเนี่ยมันมีที่จอดรถคันละ40 บาทแต่มันเต็มเงี้ย แล้วเราก็คือบ่าวแจ็คนี่ก็ขับรถ ผ่านเฉยๆ คิดว่านะถ้ามันไม่มีที่จอดก็ต้องขับรถผ่านนะครับ ก็มันจะมีอยู่โซนพวกเนี้ยเนาะ
อืม
ก็กว้างเหมือนกันนะยาวเหมือนกันนะเนี่ย
รถเราก็จอดธรรมดาได้เนี่ยถ้ามีที่จอดอ่ะจอดได้เลย
โอ้ อ๋อคือสรุปแล้วคือร้านค้านี้เปิด แต่ยัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มใช่ไหมแล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่ อืม
แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะซาเนาะ
อืม
โอ้โห เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ้าโอกาสนี้บ่จะไม่ได้มานั่งบ่ได้แบบมีที่จอก็บอกเป็นอย่างเนาะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปวันอื่นก็แล้วกัน โอ้ อันนี้เอาหลานมา <laughs> น้องนาน่าน้องพระแพง อ๋อมีรถพวกนี้ก็มาขายด้วย
อืม เนี่ยรถนักท่องเที่ยวก็จอดปกติได้ ถ้ามี
ก็มีเก้าอี้
อืม
สุดหาดว่างั้นเถอะเนาะหาดนาจอมเทียนเนาะ
อืม อืม
อย่างนี้ต้องพกเงินมานะครับท่านผู้ชมพกเงินมาเยอะๆนะครับ
มีเขาสแกนไม่ต้องพกมาหรอกร้านมีสแกน
มีสแกนด้วยใช่ไหมมีโอน
ใช่ ทุกร้านเป็นโอนเป็นสแกนหมด
มีของขายสปะนะครับโอ้ของดองก็มี
ใช่มีหมดอะทุกอย่างอะคือจะกินอะไรอะมาตรงนี้หมด
ของเดิมของดองแล้วก็มี
คือทุกอย่าง ห้องน้ำก็มีตรงนี้
แต่พูดถึงยามเย็นนี้บรรยากาศมันก็โอเคสนุกสนุกดีเหมือนกันเนาะ
อืม
ถ้าเรามีที่จอดแล้วนะมันก็สนุกถ้าไม่มีที่จอดมันก็ไม่สนุก
ลองไปสุดตรงนู้นเดี๋ยวปูเป็นอ่ะเผื่อจะมีที่จอด
โอเค
ใช่
โห เนี่ยครับก็สุดตรงเนี้ยครับ
อืมแค่นี้
และแล้วก็ได้มานั่งนะครับชายหาดวันนี้นะครับขับรถกว่าจะหาที่จอดได้นะครับก็เลยได้ที่จอด สุดทางนะครับแล้วก็เดินมากันเอานะครับกับบรรยากาศตรงนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงเป็นแบบมีร้านค้าแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มานั่งกันชิลๆนะครับท่านผู้ชม นี่บ่าวแจ็คก็ได้นั่งกันตรงไหนล่ะ นี่ไงหาไม่เจอนี่ ครับ แต่อากาศยังร้อนอยู่นะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 4 5 โมงกบตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
อุ้ยจะ5 โมงแล้วอีก7 นาที
อ๋อ จะ5 โมงอีก7 นาทีจะ5 โมงนะครับเนี่ยครับบรรยากาศตรงชายหาดมันก็ยาวเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง บางที่เขาก็คิดโต๊ะละ80บางที่เขาก็โต๊ะละ50ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็นั่งกันยันเมื่อยยันเบื่อ <laughs> เนี่ยก็ประมาณเนี่ยครับ แต่ตรงนี้ก็อันนี้ก็สุดทางนะบ่าวแจ็คก็จอดรถอยู่ตรงนู้น ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะกับบรรยากาศ ของ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้งานอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย แต่ก็เห็นเป็นแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเหมือนบ่าวแจ็คนี่แหละบ่าวแจ็คก็เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ก็จะมีอาหารแต่ละอย่างละอย่างแล้วแต่แล้วเนาะเขา แม่ค้าก็มีเยอะแยะเหมือนกัน อ้าวเดินมาแล้วสตางค์อยู่แค่อีแม่แล้วจะซื้อของจะซื้อได้ยังไงอ่ะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยซื้อ อันนี้ยำหอยนางรมโอ้โหน่ากินเชียว ผลหมากรากไม้โอ้โห เสื้อเพิงเสื้อผ้าก็ขายโอ้โหดูเชือกกระบับดิ นี่ อันนี้ก็มีหมูกระทะอย่างนี้ด้วยนะมีหมูกระทะ โอ้โห หมึกสด หมึกทอดกระเทียมหมึกสด หั่นกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ของเดืองของดอง ของเดืองของดองก็เพียบเลย ยิ่งของชอบของเบาแจ็คด้วยนะของดองอ่ะ เดี๋ยวตอนมืดๆนะคงจะบรรยากาศดีนะเพราะว่าตอนนี้ต่างคนต่างก็อยากจะมาหาที่จอดรถอยากจะมาหาที่นั่ง เนาะอันนี้ก็ชุดละ100เองอะ โอ้ถ้าให้เดินนะเดินไปถึงสุดนู้นน่ะ ดูดิเก้าอี้ก็กลายเป็นแบบธุรกิจไปเลยเนาะ ลงทุนกันเพียบเลย ดูดิ มีเสื่อให้เช่าด้วย อันนี้เบาแจ็คใช้มือถือถ่ายนะครับท่านผู้ชมมันอาจจะสั่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเอาแบบชิวๆเนาะคลิปชิวๆคลิปบ้านๆนะครับ นู่นยาวถึงนู่นนะ ไม่อยากเดินไปแล้วเหนื่อย <laughs> ของเครื่องของขายท่านผู้ชมก็เดาๆเอานะเพราะว่ามันมีเยอะเหลือเกินนะ นู่นเดินมาสักไกลเลยอะเบาแจ็คอะไม่ได้เอาตังค์ติดตัวมาเลยสักบาทอยู่ที่แม่หมด นี่แหละครับคือชายหาดจอมเทียนนะครับท่านผู้ชม ความเปลี่ยนแปลงก็เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
นั่งโต๊ะไหมคะ
ครับมีแล้วครับ
อ๋อ
ตรงนี้เข้าชุดเท่าไหร่อะครับ
ตอนละ50 บาท
อ๋อ50ทั้งชุดเลยใช่ไหมอ๋อ50
ใช่
บาท เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งเป็นแลนด์มาร์กเนาะเป็นแลนด์มาร์กใหม่ เพราะเพิ่งจะมีไม่นานนี้เองนะครับท่านผู้ชม มันจะ วุ่นวายหรือไม่วุ่นวายก็แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าถามเบาแจ็คนะเบาแจ็คก็โอเคโอเค50-50เรามีที่นั่งได้นั่ง ดูบรรยากาศอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้มานั่งกินอะไรอีกแบบหนึ่งแล้วก็ได้เสียเงินอีกเนี่ย <laughs> ก็โอเคอะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนั่งกับพื้นกับเสื่อนะครับนั่งกับพื้นกับเสื่อก็โอเคอะ แต่นั่งอย่างนี้ก็มันเหมือนกันเนาะ เนี่ยอยากจะดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะคงจะสวยน่าดูเนาะเดี๋ยวถ้าเบาแจ็คมีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวอาจจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แต่ออกมาแล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีเนาะใส่แมสสักหน่อยเนาะการ์ดอย่าตกช่วงนี้ก็โอเคอยู่เนาะ เห็นพ่อค้าคนแถวเนี้ยนะครับพวก เก้าอี้นั่งเนี่ยครับเขาบอกว่าใครอยากจะมานั่งเร็วๆรีบนั่งรีบจองนะครับเพราะเดี๋ยวพอพระอาทิตย์ตกดินแล้วอ่ะ พอพระอาทิตย์ตกดินนะมันจะเต็มไม่มีเก้าอี้นั่งเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับเบาแจ็คกับอีแม่เอาเสื่อมานั่งกันเอานะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เราคนที่นี่เนาะเราคนที่นี่เราคนชายหาดคน Pattaya เราก็เอาเก้าอี้ ของเรามาเอง <laughs> อีกอย่างหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายเราด้วย ใครซื้ออะไรซื้อดิ จะซื้ออะไรเปล่า พารามอเตอร์ พารามอเตอร์มาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ว้าว อยากนั่งจังเลย อยากนั่งจังเลย คงจะสนุกเนาะ คงจะสนุก โอ้โห ม่วน <laughs> มาครับ มื้อนี้ มื้อแลง มื้อนี้มื้อแลงนะครับ กินกับบรรยากาศชายหาดนะครับท่านผู้ชม ปลาหมึก น้ำจิ้มจ๋างเจ๊ะแฮะ <laughs> แต่กุ้งสดนะครับ ปลาหมึกสด น้ำจิ้มมันบ่ลำ แล้วก็ชิกกะบับ นี่ ข้าวเหนียว ไส้กรอก ไก่ ว้าว ใกล้จะตกดินแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็นักท่องเที่ยวก็มาเยอะขึ้น เยอะขึ้นเรื่อยๆ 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 เลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ โอ้โห คนมาจับจ่ายนะ มาซื้อกินมา หาอาหารกิน เวลาเย็นๆ อย่างเงี้ย เหมาะขนาดท่านผู้ชมเอ้ย จะได้นะ มีโอกาสนะ มาแอ่วนะครับ จอมเทียนนะครับ หาดจอมเทียน เมือง Pattaya นะครับท่านผู้ชม โอ้ สำหรับไฟที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ตรงพื้นตรงชายหาดเนาะ ก็เจ้าของเก้าอี้นี่แหละครับท่านผู้ชมก็เอา power bank อะครับ เอาไว้ชาร์จสายไฟเนาะ ก็ทำให้เป็นมิติสวยงามขึ้นอีกจุดหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฟินขนาดเลยนะครับ บรรยากาศก็เลยดูสวยงามนะครับ
Very good อะ Very good.
สำหรับกิจกรรมนะครับสตรีทฟู้ดตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คก็บอกฮู้นอนว่ามันจะเปิดยาวไปถึงวันไหนเดือนไหนเนาะเพราะว่าบ่าวแจ็คไม่ได้ดูรายละเอียดสักอย่างเลยนะครับ มาถึงครั้งนี้ครั้งแรกไม่ได้ศึกษาอะไรอย่างเลยสักอย่าง ก็บอกเป็นอย่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คกลับบ้านนะครับ